คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
ยังคงอยู่กับช่วงของรายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะคะสำหรับช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันบ้างนะคะเรียกว่าเป็นข่าวใหญ่จากกระทรวงการคลังที่หลายคนเนี่ยรอฟังกันอยู่แน่นอนนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนละครึ่ง plus เฟส 2 ค่ะซึ่งทางด้านนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะท่านได้ออกมาอัปเดตถึงความคืบหน้านะคะหลังเปิดระบบให้ผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมคนละครึ่ง plus เข้าไปเรียนรู้เสริมทักษะค่ะทั้ง up skill แล้วก็ re skill กันช่วงแรกก็มีเสียงร้องเรียนนะคะว่าระบบเนี่ยเข้าไม่ค่อยได้ท่านรองนายกก็บอกว่าน่าจะเพราะคนเข้าใช้งานเยอะมากค่ะจนระบบแออัดตอนนี้ก็ได้คุยกับธนาคารออมสินให้เร่งแก้ไขแล้วแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวเลขร้านค้าที่ให้ความสนใจเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าตอนนี้เข้าร่วมโครงการกันเกือบ1ล้านร้านค้าแล้วนะคะถือว่าได้รับการตอบรับดีสุดๆค่ะและมาต่อเนื่องกันที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่หลายคนก็ลุ้นกันอยู่นะคะด้านท่านรองนายกเอกนิติก็ย้ำนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งสำรวจผู้ตกหล่นแล้วก็ปรับเกณฑ์ใหม่นะคะตามคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งการสำรวจชุดใหม่นี้ก็ต้องเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะเพราะว่าแผนก็คือบัตรสวัสดิการชุดใหม่จะต้องเริ่มใช้งานได้ในเดือนมกราคมปีหน้าแล้วก็จะเปิดตัวพร้อมกับโครงการคนละครึ่ง plus เฟส 2 ด้วยนะคะเรียกว่าออกสตาร์ทพร้อมกันเลยนะคะส่วนประเด็นที่หลายคนสงสัยเรื่องเกณฑ์รายได้ 100,000 บาทต่อปีนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้สรุปนะคะอยู่ระหว่างการพิจารณาก็ต้องรอฟังประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกทีนะคะก็อดใจรอกันสักนิดนึงเนาะสำหรับเรื่องราวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนละครึ่ง plus เฟส 2 ค่ะ